สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมมีหนังสือที่น่าสนใจมากๆอีกเล่มหนึ่งมาคุยกันครับ ชื่อว่า 4,000 Weeks หรือถ้าแปลเป็นไทยแบบเห็นภาพเลยก็คือ 4,000 สัปดาห์ ซึ่งเป็นจำนวนเวลาชีวิตโดยเฉลี่ยของคนเรานั่นเองครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณโอลิเวอร์ เบิร์กแมน เขาชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตแบบรีบเร่งสุดๆ พยายามทำทุกอย่างใน list ที่ต้องทำให้หมด หาวิธีเพิ่ม productivity หรือประสิทธิภาพให้ตัวเองตลอดเวลา เพราะมีความเชื่อที่ฝังหัวว่าต้องทำทุกอย่างให้เสร็จให้ได้ ต้องจัดการทุกอย่างให้อยู่หมัด แต่คุณเบิร์กแมนกลับบอกว่าไอ้ความคิดที่เราจะควบคุมเวลาได้อย่างสมบูรณ์แบบ จริงๆแล้วมันเป็นแค่ภาพลวงตาครับ เป็นความคิดที่ผิดๆที่สุดท้ายแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีแต่สร้างความรู้สึกผิด ความกังวล และความทุกข์ใจให้กับเราซะเปล่าๆ แล้วทางแก้คืออะไร คุณเบิร์กแมนเสนอว่าเราต้องเริ่มจากยอมรับความจริงที่ว่าเวลาของเรามีจำกัดมากๆ แค่ประมาณ 4,000 สัปดาห์เท่านั้นเอง แล้วหันมาใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนี้ให้ได้ ทำให้ชีวิตแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ของเรามีความสุข และมีความหมายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ดีกว่าการวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่มีทางเป็นจริง เอาละครับ เรามาลองเจาะลึกแนวคิดในหนังสือเล่มนี้กันให้มากขึ้นดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ส่วนที่1ครับ ทำไมเราถึงเชื่อว่าเราควบคุมเวลาได้ คุณเบิร์กแมนบอกว่าพวกเราส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับความเชื่อผิดๆที่ว่าถ้าเราพยายามมากพอ มีวินัยมากพอ หรือเจอเทคนิคการจัดการเวลาที่ใช่จริงๆ เราจะสามารถควบคุมเวลาได้ทั้งหมด ซึ่งการควบคุมได้ทั้งหมดในที่นี้มีความหมายก็คือ 1. สามารถทำทุกอย่างที่ต้องทำทั้งเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ โปรเจกต์ระยะสั้น โปรเจกต์ระยะยาวได้เสร็จทั้งหมดตามเวลาที่เรากำหนดไว้แบบเป๊ะๆครับ ข้อที่ 2 สามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดว่าจะใช้เวลาในแต่ละนาทีไปกับอะไร โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้ คำถามคือแล้วทำไมเราถึงหลงเชื่อแบบนั้น มีเหตุผลที่รองรับอยู่ 2 ข้อครับ เหตุผลแรกก็คืออิทธิพลจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมครับ ย้อนกลับไปในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมช่วงศตวรรษที่ 18-19 วิธีคิดเกี่ยวกับเวลาของมนุษย์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เวลาถูกมองกลายเป็นทรัพยากรที่ต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด เพื่อสร้างผลกำไรให้ได้มากที่สุด เราเจ้าของโรงงานนายทุนจึงเน้นย้ำเรื่องความเร็ว การทำตามเป้าหมาย การเพิ่มผลผลิตในอนาคต ทำให้ใครที่ทำงานช้าหรือแม้แต่พักผ่อนอยู่เฉยๆก็กลายเป็นเรื่องน่าอาย เป็นเรื่องที่ไม่ดี ไม่ขยัน ความคิดแบบนี้แหละครับที่ตกทอดมาถึงปัจจุบันทำให้เรารู้สึกว่าต้องใช้เวลาให้ดี ต้องทำอะไรให้ได้มากที่สุด เร็วที่สุดในเวลาที่จำกัด แม้แต่เวลาว่างของเราก็ถูกมองว่าเป็นแค่ช่วงเวลาสำหรับพักฟื้นร่างกาย ให้พร้อมกลับไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เวลาสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเพื่อความสุขจริงๆครับ เหตุผลที่ 2 เทคโนโลยีประหยัดเวลาสร้างความคาดหวังใหม่ๆ พอโลกเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดเวลาได้มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นการส่งอีเมลแทนการส่งจดหมาย การใช้เครื่องซักผ้าแทนการซักมือ หรือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ทำงานเองได้ มันทำให้เราสะดวกสบายขึ้นก็จริงครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างความคาดหวังใหม่ขึ้นมาในใจของเรา เราเริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันควรจะเร็วขึ้น ควบคุมได้มากขึ้นตามไปด้วย พอเราประหยัดเวลาจากเรื่องหนึ่งได้ เราก็คาดหวังว่าจะต้องไปเร่งความเร็ว หรือควบคุมเรื่องอื่นๆในชีวิตได้ดีขึ้นอีก กลายเป็นว่ายิ่งมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เราก็ยิ่งรู้สึกกดดันว่าต้องจัดการเวลาได้ดีขึ้นไปอีกไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองครับ ส่วนที่2ครับคือความจริงอันเจ็บปวด เราไม่มีทางควบคุมเวลาได้ทั้งหมด หลังจากที่เราเข้าใจที่มาของความเชื่อผิดๆในส่วนที่1ไปแล้ว ทีนี้มาดูความจริงที่หนังสือเล่มนี้พยายามบอกกันดีกว่าครับ คุณเบิร์กแมนยืนยันหนักแน่นว่า ต่อให้เรามีแอปพลิเคชันจัดการเวลาที่ดีที่สุด มีเทคนิค Productivity ล้ำเลิศแค่ไหน เราก็ไม่มีทางควบคุมเวลาได้ทั้งหมด 100% หรอกครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเราไปดูกันครับ ข้อที่1ก็คือยิ่งเคลียร์งานได้มาก งานใหม่ก็จะยิ่งเข้ามาแทนที่ เคยเป็นกันใช่ไหมครับ พอเราเคลียร์อีเมลจนหมดกล่องจดหมายแล้ว หรือทำงานที่ค้างคาเสร็จ รู้สึกโล่งใจได้แป๊บเดียว ก็มีงานใหม่ อีเมลใหม่ หรือเรื่องใหม่ๆโผล่เข้ามาเติมเต็มเวลาว่างนั้นทันที นั่นพอลึกๆแล้วเราถูกปลูกฝังว่าเวลาว่างต้องใช้ให้มีประโยชน์ พอมีเวลาว่างเราก็เลยมักจะหาเรื่องทั้งที่อาจจะไม่จำเป็นนะครับ มาทำต่อเพื่อให้รู้สึกว่าไม่ได้ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า สุดท้ายเวลาก็เต็มเหมือนเดิมอยู่ดี ข้อที่ 2 ยิ่งทำงานเร็วขึ้นเท่าไหร่ ความคาดหวังก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น พอเราเร่งสปีดตัวเองทำงานได้เร็วขึ้น ตอบอีเมลไวขึ้น คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกค้า หรือแม้แต่คนในครอบครัวเราเองก็จะเริ่มคาดหวังความเร็วนั้นจากเรามากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นมาตรฐานใหม่นั่นเองครับ นอกจากนั้นตัวเราเองก็จะเคยชินกับความเร็ว แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเรื่องอื่นๆก็น่าจะเร็วกว่านี้ได้อีกนะ เราก็จะเริ่มหาโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือตั้งเป้าหมายที่ท้าทายมากขึ้นเข้ามาเรื่อยๆครับ จนกลายเป็นวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้น ต้องเร็วขึ้นและมากขึ้นตลอดเวลา และสุดท้ายครับข้อที่ 3 เราเองนี่แหละครับที่ยอมให้ตัวเองวอกแวกจากเรื่องสำคัญ ข้อนี้อาจจะฟังดูย้อนแย้งสักหน่อยนะครับ แต่บ่อยครั้งที่เราหนีจากงานที่สำคัญจริงๆ งานที่มีความหมายกับเรามากๆ เช่นการเขียนหนังสือ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือแม้กระทั่งการใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัวของเราเอง ไปทำเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญแทน คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะการลงมือทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ มันมีความเสี่ยงครับ เสี่ยงที่จะทำได้ไม่ดีอย่างที่คาดหวัง เสี่ยงที่จะล้มเหลว เสี่ยงที่จะต้องเผชิญหน้ากับข้อจำกัดและความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เช่นกลัวว่าจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีพอ กลัวว่าจะเขียนนิยายออกมาแล้วไม่มีคนอ่าน ความกลัวและความรู้สึกไม่สบายใจเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้เราเลือกที่จะหนีไปทำเรื่องอื่นที่ง่ายกว่า สบายใจกว่าแทน เช่นการถ่ายโซเชียลมีเดีย หรือการตอบอีเมลที่ไม่เร่งด่วน เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกยากๆเหล่านั้น แต่ผลลัพธ์ก็คือเรากลับเสียการควบคุมเวลาที่จะใช้ไปกับสิ่งที่สำคัญจริงๆมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องของผลลัพธ์ของการยึดติดกับภาพลวงตาทำให้เรามีความทุกข์เกิดขึ้นมา4รูปแบบครับ การที่เรายังคงพยายามไล่ตามภาพลวงตาของการควบคุมเวลาได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยครับ แต่กลับนำมาซึ่งความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ อย่างน้อยก็4อย่างนี้ครับ ข้อที่1คือรู้สึกผิดที่ไม่ productive พอ เราจะวนเวียนอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถทำทุกอย่างให้เสร็จได้ตามที่คาดหวัง ทั้งๆที่มันเป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ความรู้สึกผิดเหล่านี้ยิ่งผลักดันให้เราพยายามหนักขึ้น เร็วขึ้น ซึ่งก็ยิ่งทำให้เราเจองานมากขึ้นวนลูปไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ข้อที่2 แยกตัวเองออกจากสังคมเพื่อควบคุมเวลา ยิ่งเราพยายามจะควบคุมตารางเวลาให้เป๊ะมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งทนต่อการถูกขัดจังหวะจากคนอื่นได้น้อยลงเท่านั้น หลายคนเลือกที่จะทำงานตั้งแต่เช้ามืด หรือปิดประตูห้องทำงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวน ซึ่งอาจจะทำให้ทำงานได้มากขึ้นก็จริง แต่มันก็แลกมาด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว และส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตในระยะยาวครับ ต่อมาข้อที่ 3 คือการพลาดโอกาสที่จะทำสิ่งที่สำคัญที่สุด พอเราเชื่อว่าต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ เราก็จะพยายามยัดทุกอย่างเข้ามาในตารางเวลาของเรา โดยไม่จัดลำดับความสำคัญอย่างแท้จริง ทำให้บ่อยครั้งหมดแรงไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญ จนไม่มีเวลาหรือพลังงานเหลือมากพอสำหรับสิ่งที่สำคัญและมีความหมายกับชีวิตเราจริงๆครับ และสุดท้ายครับข้อที่ 4 หมกมุ่นกับอนาคตจนลืมความสุขในปัจจุบัน ความเชื่อที่ว่าจะควบคุมทุกอย่างได้ทำให้เราเอาเวลาและพลังงานในปัจจุบันไปทุ่มเทกับการวางแผน การจัดการ หรือทำงานเพื่ออนาคตที่ดีกว่าที่เราคิดว่าจะควบคุมได้ แทนที่จะใช้เวลาปัจจุบันไปกับการทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ได้พักผ่อน หรือได้อยู่กับคนที่เรารัก เรากลับเอาเวลาปัจจุบันไปใช้กับการไล่ตามหรือเคลียร์งาน เพราะเชื่อว่าถ้าพยายามขึ้นอีกสักนิด สักวันเราจะจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัด ซึ่งวันนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงนั่นเองครับ ต่อมาที่ส่วนที่ 3 ของหนังสือเล่มนี้ครับ คือทางออกที่แท้จริง คือการยอมรับข้อจำกัดและใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการพยายามควบคุมเวลาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และมันนำความทุกข์มาให้เรา แล้วเราควรจะทำยังไงดี คุณเบิร์กแมนเสนอทางออกที่ไม่ได้อยู่ในเทคนิคใหม่ๆ แต่อยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองและการยอมรับความจริง2ข้อที่สำคัญครับ พร้อมกลยุทธ์ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่กับข้อจำกัดเหล่านั้นได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ความจริงข้อที่1ก็คือ เราจะไม่มีวันรู้สึกว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องเวลา หรือเอาชนะเวลาได้ สิ่งแรกที่ต้องยอมรับเลยก็คือ เราจะไม่มีวันมีเวลาพอสำหรับทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากทำหรือทำสิ่งที่สังคมคาดหวังให้เราทำครับ เราจะไม่มีวันเคลียร์ to do list หรืองานใน list ของเราได้หมดจด 100% และเราจะไม่มีวันควบคุมทุกนาทีของชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากภาระอันหนักอึ้งของการพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อเราเลิกแบกความคาดหวังที่เกินจริง เราจะรู้สึกเบาสบายขึ้นและมีความสุขได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ คำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่กับความจริงข้อนี้ได้ยังไง ผู้เขียนได้แนะนำกลยุทธ์เหล่านี้ไว้ครับ ข้อที่ 1 หรือกลยุทธ์ที่ 1 คือตัดสินว่าเลือกทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ เดี๋ยวนี้ แทนที่จะรอให้มีเวลาว่าง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ว่างจริงๆ ให้ตัดสินใจเลยว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราณตอนนี้ แล้วลงมือทำมันก่อนอย่างอื่นครับ อาจจะเป็นการใช้เวลากับครอบครัว การดูแลสุขภาพ หรือการทำงานในโปรเจกต์ที่มีความหมายจริงๆ และต้องยอมรับด้วยว่าการเลือกทำสิ่งหนึ่ง หมายถึงการต้องปฏิเสธ หรือการเลื่อนสิ่งอื่นๆออกไป กลยุทธ์ที่ 2 ครับ จำกัดจำนวนโปรเจกต์ที่ต้องทำพร้อมกัน อย่ารับงานหรือภาระผูกพันเข้ามาทำพร้อมๆกันมากเกินไป เพียงเพราะว่าอยากให้ตัวเองรู้สึก productive หรือกลัวการที่จะต้องปฏิเสธคนอื่นครับ ลองตั้งกฎง่ายๆให้ตัวเองดูครับ เช่นจะมีโปรเจกต์หลักๆที่ทำอยู่ในมือไม่เกิน 2-3 อย่างในเวลาเดียวกัน และเมื่อทำอย่างหนึ่งเสร็จค่อยเริ่มอย่างใหม่ขึ้นมา วิธีนี้จะช่วยลดความรู้สึกวุ่นวาย ความรู้สึกสับสน และความรู้สึกท่วมท้นในหัวเราได้มากเลยครับ กลยุทธ์ที่ 3 คือฝึกทนกับความรู้สึกไม่สบายใจเพื่อต้านทานสิ่งรบกวน อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า เรามักจะหนีงานสำคัญไปทำเรื่องอื่น เพราะมันรู้สึกไม่สบายใจ ที่จะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายหรือข้อจำกัดของตัวเอง วิธีแก้ก็คือแทนที่จะหนีให้เราลองเผชิญหน้ากับความรู้สึกนั้นตรงๆครับ ฝึกที่จะอยู่กับความรู้สึกอึดอัด ความไม่แน่ใจหรือความเบื่อหน่ายเหล่านั้น โดยไม่ต้องรีบหันไปหาสิ่งอื่นมากลบเกลื่อน ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจในร่างกาย เมื่อเราทำงานยากๆนั้นอยู่ การฝึกแบบนี้จะช่วยเพิ่มความอดทนต่อความไม่สบายใจ ทำให้เราจดจ่อกับงานสำคัญได้นานขึ้น และเห็นมันสำเร็จได้ในที่สุดนั่นเองครับ กลยุทธ์ที่ 4 ครับ คือเลิกคาดหวังว่าอนาคตจะเป็นไปตามแผนแบบเป๊ะๆ ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดฝันครับ การวางแผนเป็นสิ่งที่ดี แต่การยึดติดกับแผนมากเกินไป และคาดหวังว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามนั้นเป๊ะๆ มีแต่จะสร้างความผิดหวังและความทุกข์เมื่อมีอะไรผิดแผน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยๆครับ ให้เรายอมรับว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราควบคุมมันได้น้อยมากๆ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตเราดูนะครับ มีกี่เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้วางแผนหรือควบคุมมันเลย การเกิดของเรา การเจอเพื่อน เจอคนรัก โอกาสต่างๆที่เข้ามา เมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเราทั้งหมด เราก็จะกังวลกับอนาคตน้อยลง และเปิดรับความไม่แน่นอนได้มากขึ้นนั่นเองครับ กลยุทธ์ที่ 5 ครับ ฝึกความอดทนกับจังหวะของชีวิตจริง ในโลกที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เรามักจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายเมื่อต้องรอ หรือเมื่อมีอะไรไม่เป็นไปตามความเร็วที่เราต้องการ ให้เราฝึกความอดทนครับ ยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาของมันเอง ไม่ว่าจะเป็นการรอคิว การเดินทาง การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการเห็นผลลัพธ์ของโปรเจกต์ในระยะยาว ลองฝึกง่ายๆโดยการแบ่งงานใหญ่ๆ ออกเป็นช่วงเวลาทำงานสั้นๆ และบังคับตัวเองให้หยุดเมื่อหมดเวลา แม้จะยังอยากทำต่อก็ตาม การทำแบบนี้ซ้ำๆจะช่วยให้เราคุ้นเคยกับความรู้สึกอยากแต่ยังทำต่อไม่ได้ แล้วค่อยๆสร้างความอดทนขึ้นมาครับ จำไว้ว่าการทำงานอย่างสม่ำเสมอในระยะยาวสำคัญกว่าการเร่งรีบทำแล้วหมดไฟไปซะก่อนนั่นเองครับ และกลยุทธ์สุดท้ายครับ กลยุทธ์ที่ 6 ให้ความสำคัญกับการใช้เวลาว่างร่วมกับคนอื่น บ่อยครั้งที่เราพยายามจัดตารางเวลาว่างให้สมบูรณ์แบบตามใจเราที่สุด แต่คุณเบิร์กแมนแนะนำว่าลองให้ความสำคัญกับการจัดตารางว่างให้ตรงกับตารางของเพื่อน ตารางของคนรัก หรือครอบครัวที่เราอยากใช้เวลาด้วยดูบ้างครับ แม้ว่าตอนแรกอาจจะต้องรู้สึกเหมือนยอมสละอิสระ หรือการควบคุมบางอย่างออกไป แต่มันจะช่วยให้เราได้เชื่อมต่อกับคนอื่นจริงๆ ลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และเพิ่มความสุขได้อย่างมาก ลองหากิจกรรมกลุ่มที่ต้องทำร่วมกันในเวลาที่แน่นอนดูครับ เช่นเข้าร่วมชมรมกีฬา สมัครคลาสเรียน หรือนัดเจอเพื่อนเป็นประจำก็ดีครับ ความจริงข้อที่ 2 ชีวิตเรานั้นสั้นและมีข้อจำกัดอย่างแท้จริง ข้อเท็จจริงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับ และเป็นที่มาของชื่อหนังสือเล่มนี้ก็คือ ชีวิตเรามันสั้นและมีจำกัดอย่างน่าใจหายเลยครับ ถ้าเราโชคดีมีอายุถึง 80 ปี เราก็จะมีเวลาบนโลกนี้ประมาณ 4,000 สัปดาห์เท่านั้นเองครับ การตระหนักถึงความจำกัดนี้มีนัยยะสำคัญ 2 ประการครับ ประการที่ 1 ก็คือเราไม่มีทางทำทุกอย่างหรือเป็นทุกอย่างได้ เพราะเวลาและพลังงานมีจำกัด ทุกครั้งที่เราเลือกจะทำสิ่งหนึ่ง หรือใช้ชีวิตบนเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง หมายความว่าเราต้องยอมสละเส้นทางอื่นๆ หรือประสบการณ์อื่นๆ ที่เราอยากจะทำไปโดยปริยายครับ เราไม่สามารถเป็นทั้งหมอ นักดนตรี นักบินอวกาศ และนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดในชีวิตเดียว การยอมรับข้อจำกัดนี้จะช่วยให้เราเลิกไล่ตามภาพลวงตาของการมีทุกอย่าง และหันมาให้ความสำคัญกับการเลือกในสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆเท่านั้น ประการที่2ครับ เราต้องใช้เวลาอันจำกัดนี้อย่างมีความหมาย เมื่อเรารู้แล้วว่าเวลามีน้อย เราก็ไม่ควรเสียมันไปกับการพยายามเคลียร์ลิสต์งานที่ไม่จบไม่สิ้น หรือมัวแต่กังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ควรจะเลือกอุทิศเวลาและพลังงานให้กับกิจกรรม ผู้คน หรือเป้าหมายที่สำคัญและมีความหมายกับชีวิตเราจริงๆ เช่นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการได้ทำในสิ่งที่เรารักด้วยครับ คราวนี้หัวข้อต่อมาก็คือแล้วเราจะใช้ชีวิตภายใต้ข้อจำกัดของเวลา 4,000 สัปดาห์นี้ได้ยังไง ผู้เขียนเลยมีมาฝากอีก 4 กลยุทธ์สุดท้ายนี้ครับ ข้อที่ 1 คือตัดสินใจเลือกและยึดมั่นกับทางเลือกนั้น เมื่อรู้แล้วว่าเราไม่สามารถมีทุกอย่างได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือการตัดสินใจเลือกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพ ความสัมพันธ์ หรือการใช้ชีวิต แล้วทุ่มเทให้กับทางเลือกนั้นอย่างเต็มที่ หลายคนกลัวการตัดสินใจ กลัวการผูกมัด เพราะกลัวว่าจะพลาดสิ่งที่ดีกว่า และสิ่งที่อาจจะรออยู่ แต่คุณเบิร์กแมนบอกว่าการไม่ยอมเลือกและพยายามกักทางเลือกไว้เยอะๆต่างหาก ที่ทำให้เราไม่มีความสุข เพราะเราจะคอยแต่กังวล เปรียบเทียบ และไม่เคยได้สัมผัสความสุขที่ลึกซึ้งจากการทุ่มเทให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแท้จริง การเลือกและยึดมั่นจะนำมาซึ่งความพึงพอใจในระยะยาวมากกว่าครับ กลยุทธ์ที่2ครับ โฟกัสที่ปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุด เวลาเดียวที่เรามีอยู่จริงและควบคุมได้จริงคือปัจจุบันครับ อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึงและก็ไม่แน่นอนด้วย การมัวแต่กังวลถึงอนาคต หรือมัวแต่เสียดายอดีต คือการเสียเวลาปัจจุบันอันมีค่าไปอย่างน่าเสียดาย ให้เราฝึกดึงสติกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้า ชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว สัมผัสประสบการณ์ในปัจจุบันอย่างเต็มที่ แทนที่จะปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปอยู่ที่อื่น การอยู่กับปัจจุบันจะช่วยลดความกังวล และทำให้เราใช้เวลาที่มีอยู่ได้อย่างมีความสุขมากขึ้น กลยุทธ์ที่ 3 ครับ หาเวลาสำหรับกิจกรรมที่ไร้จุดหมายบ้าง ในโลกที่ทุกอย่างต้องมีเป้าหมาย ต้องวัดผลได้ เรามักจะมองว่าเวลาที่ใช้ไปกับอะไรที่ไม่ได้ประโยชน์เป็นการเสียเวลา แต่คุณเบิร์กแมนกลับแนะนำให้เราจงใจหาเวลาทำกิจกรรมที่เราชอบเพื่อตัวมันเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมาย ไม่ต้องหวังผลตอบแทน ไม่ต้องพัฒนาตัวเองอะไรเลย อาจจะเป็นการเดินเล่นเฉยๆ การฟังเพลง การวาดรูปเล่น การนั่งมองดูผู้คน หรือทำงานอดิเรกที่เราทำแล้วมีความสุข กิจกรรมที่ไร้จุดหมายเหล่านี้แหละครับ ที่ช่วยให้เราได้พักผ่อนจากความกดดันเรื่อง productivity ช่วยให้เราได้เชื่อมต่อกับตัวเอง และมีความสุขกับปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริงครับ และกลยุทธ์สุดท้ายครับ เลิกกดดันตัวเองว่าต้องเปลี่ยนแปลงโลก หลายคนรู้สึกกดดันว่าต้องใช้ชีวิตให้ยิ่งใหญ่ ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ต้องทิ้งมรดกอะไรไว้เบื้องหลัง แต่เมื่อมองภาพที่ใหญ่มากๆของจักรวาลและกาลเวลา ชีวิตของเราแต่ละคนนั้นเล็กน้อยมากครับ การพยายามจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ อาจเป็นเป้าหมายที่เกินจริงและสร้างแรงกดดันมหาศาล คุณเบิร์กแมนแนะนำว่าให้เรายอมรับความเล็กน้อยของตัวเองในภาพรวมนี้ แล้วหันมาโฟกัสกับการสร้างความแตกต่างในวงจำกัด ที่เราสามารถทำได้จริงๆแทนครับ อาจจะเป็นการทำดีกับคนรอบข้าง การช่วยเหลือคนในชุมชน การเป็นเพื่อนที่ดี การเป็นพ่อแม่ที่ดี หรือแม้แต่การนำความสุขเล็กๆน้อยๆไปให้ใครสักคน เช่นการไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าบ่อยๆ การสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่จับต้องได้เหล่านี้ต่างหากครับ ที่มักจะนำมาซึ่งความหมายและความพึงพอใจที่แท้จริงในชีวิตอันจำกัดของเราเองครับ และนี่ก็คือบทสรุปและแนวคิดหลักๆจากหนังสือ 4,000 Weeks นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ชวนให้เราหยุดคิด ตั้งคำถามกับวิถีชีวิตที่เร่งรีบ และหันกลับมามองยอมรับข้อจำกัดของเวลา เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิต 4,000 สัปดาห์อันแสนสั้นของเราอย่างมีความสุข มีสติ และมีความหมายมากขึ้น ผมหวังว่า Podcast ในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้ข้อคิดดีๆกับทุกคนนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ